สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูเนยในรายวิชาภาษาไทยค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะเรียนหลักภาษาไทยกันบ้างนะคะ เรื่องสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยค่ะ ไปเริ่มเรียนได้เลยค่ะนักเรียน ผิดถูกเถียงตอบโต้เสียงเขียว ยืนกระต่ายขาเดียวแม่นแท้ ฉลาดแต่ขาดเฉลียวผิดพลาดง่ายแล เอาเหตุผลเข้าแก้ อย่าดื้อดึงดัน เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนโครงที่ครูได้ท่องไปให้นักเรียนฟัง นักเรียนพอจะทราบไหมว่ามีสำนวนใดแฝงอยู่ บางคนรู้แล้ว บางคนยังไม่รู้ เดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกันนะคะ ต่อไปนะคะเราจะต้องมาเรียนความหมายของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยก่อนว่าหมายถึงอะไรนะคะ ไปเริ่มเรียนได้เลยค่ะนักเรียน สำนวนนะคะหมายถึงถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบทอดกันมานะคะ เป็นเวลาช้านาน ซึ่งอาจจะมีความหมายตรงตัว หรือมีความหมายแฝงเปรียบเทียบอยู่ในนั้นก็ได้นะคะ ซึ่งสำนวนนะคะหมายความรวมถึงสุภาษิตและคำพังเพยด้วยค่ะ ทีนี้ครูมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูได้ศึกษานะคะว่าเป็นอย่างไร จากที่นักเรียนได้ดูตัวอย่างไปนะคะ จะทำให้นักเรียนสามารถทราบได้ว่าสุภาษิตและคำพังเพยเนี่ยเหมือนหรือไม่เหมือนกันคะนักเรียน มีลักษณะที่ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนอย่างไร ทีนี้เรามาดูความหมายของสุภาษิตและคำพังเพยค่ะ สุภาษิตนะคะเป็นสำนวนนะคะในเชิงที่สั่งสอนแนะนำมีคติสอนใจให้ความจริงเกี่ยวกับข้อคิดและแนวทางการปฏิบัติตนค่ะ ส่วนคำพังเพยนะคะคำพังเพยหมายถึง สำนวนที่กล่าวติชม หรือแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่เป็นกลางนะคะ ให้สามารถตีความเข้าเรื่องได้ค่ะ แตกต่างกันนะสุภาษิตกับคำพังเพย นักเรียนจะต้องแยกให้ออกนะคะ ทีนี้นะคะครูมีตัวอย่างนะคะ การใช้สำนวนสุภาษิตและสำนวนคำพังเพยนะคะ ให้นักเรียนได้ลองเปรียบเทียบกันว่าหลักการใช้สำนวนสุภาษิตคำพังเพยเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนเรื่องสำนวนสุภาษิตคำพังเพยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูมีการบ้านนะคะ ตามนี้เลยค่ะนักเรียน ให้นักเรียนลอกโจทย์นะคะ ลงในสมุดทำลงในสมุดนะคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามส่งภายในวันนี้เท่านั้นนะคะ และโครงต้นชั่วโมงนะคะ ตกลงว่ามีสำนวนใดแฝงอยู่คะ ผิดถูกเถียงตอบโต้เสียงเขียว ยืนกระต่ายขาเดียวแม่นแท้ ฉลาดแต่ขาดเฉลียวผิดพลาดง่ายแล เอาเหตุผลเข้าแก้อย่าดื้อดึงดัน ได้ยินสำนวนใดบ้างไหม เก่งมากค่ะ สำนวนยืนกระต่ายขาเดียวใช่ไหม ซึ่งสำนวนยืนกระต่ายขาเดียวเนี่ยเป็นสุภาษิตนะหมายถึงคนที่ดื้อดึงยืนกรานในคำพูดของตนเอง และนักเรียนอย่าลืมติดตามนะคะว่าชั่วโมงต่อไปเราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมส่งการบ้านครูนะคะ